สวัสดีครับ โอ้วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนที่บ้านหมวดเลิงที่จังหวัด
พิจิตรครับ
พิจิตรอำเภอ
อำเภอทับคอ
อ่าอ่าแล้วก็ตำบล
ตำบลทับคออำเภอทับคอจังหวัดพิจิตรครับ
หมู่บ้าน
หมู่บ้านที่นี่เขาเรียกชุมชนตลาดใต้
แล้วคนชุมชนเนี่ยชื่ออะไรบ้าง
โอ้โหมีตอนนี้มีทั้งหมดเจ็ดสิบครัวเรือนนะครับ
ไม่ได้เดือนครับ
ล่าสุดที่ที่ เช็คชื่อแล้วก็แจกถุงยังชีพเมื่อตอนน้ำท่วมที่ผ่านมานะยังมีคราบน้ำนะครับท่วมทุกปีครับเป็นเทศกาล
ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไล่ไปไล่ไป
เป็นเทศกาลนะครับก็ว่าได้ครับมันท่วมทุกปีน้ำท่วมทุกปี
อ้าว ครับ ครับ อ่านี่เพิ่งทั่วไปล่าสุดเลยครับ
ครับเพิ่งล่าสุดเพิ่งไป
นี่มา รายการของวัด
วันนี้มารายการของวัดวัดหลวงปู่นวลวัดหนองจอก
งานอะไรครับงานอะไร
งาน ครบรอบ แปดรอบของหลวงปู่นวลครับ
อ๋อหลวงปู่นวลวัดวัดหนองจอก
หลวงปู่นวลวัดหนองจอก
โดยการแนะนำของ
ตำบลไทยทุ่ง
วันนี้โดยป่าเทพซุปเปอร์มัม
วัดป่าเทพซุปเปอร์มัมครับก็
มาครับ แต่ผมมีข่าวดีจะมาบอกพี่
ข่าวอะไรวะเอาละครับ
ก็ทางพี่ก้าวเขาจะ รู้ข่าวว่าทางพี่อ่า
อ่าคุณแม่ป่วย
แม่คุณแม่ป่วย
ครับ
ครับผมเราก็เป็นศิลปินจิตอาสากันเนาะ
อ่าฮะครับ
นะครับอ่าการทำงานตรงนี้คือเราไม่ได้ไม่ได้แบ่งชนชั้นวรรณะนะ
ครับผม
แต่เรารู้ว่าในเครือข่ายของศิลปินด้วยกันหรือเป็นศิลปินรุ่นน้องรุ่นพี่กันแล้วแต่
ครับผม
นะครับถ้ามีญาติป่วยผู้ป่วยติดเตียงนะ
ครับ
เราก็จะหาบางส่วนมามอบให้คือ
ครับ
พวกแพมเพิร์สข้าวสารอาหารแห้งเป็นบางส่วนนะแล้วก็อาจจะมีปัจจัยเพื่อ
ครับ ครับผม ครับ
อ่าเพื่อบำรุงขวัญ มีส่วนหนึ่งนะครับกับโครงการนะครับร้อยมือล้านใจ
ครับ
นะครับช่วยคนไทยไม่ทิ้งกัน
โทรถามวิธีการครับอ่า
อ่าอันนี้เป็นของบอสเอกับคุณนายฮอนเอียงนะครับเดี๋ยวเราก็จะขอ
บอลเอ อ๋อ
อ่าสิ่งของต่างๆแล้วกันหรือจะเป็นทุนทรัพย์ส่วนหนึ่ง
จาก สุทรัพย์นะฮะ
นะครับเดี๋ยวผมก็จะลองขอไปทางโครงการ
อ่า ครับผมก็
นะครับมากน้อยไม่ว่ากัน
ก็ก็
นะครับแต่เรามาด้วยใจแน่นอน
ครับ ก็ก็ต้องขอบรายการพลังบุญเติมชีวิตต้องขอบคุณพี่ก้าวที่ประสานงานและหมดเลยทางป่า
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับผมครับ
เทพซุปเปอร์มัมนะครับ ที่ประสานงานจะมามอบสิ่งของนี้ให้กับครอบครัวหมดเลยนะครับ
ครับผม
ครับผม
เราจะมาวันไหนเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ
ครับ
ทางเพจของพลังบุญ
พลัง เติมชีวิต
อ่าป่าเทพซุปเปอร์มามผมก้าววิทยาเข้าไปดูกันได้
ครับ ครับ ผมดรเชิญเย็บปีเตอร์เจมส์ชนย้วยอันนี้อิงหมึกครับผมนี้
อ่า
อิงล็อก
ร็อกกระจายเลยครับ
รักก็ใจลอยอันนี้น้องชายพูดเป็นต่อแต่เขาชื่อ
อ๋อเป็นตุ๊ด อีดอก
โอเคครับผมไปบายก่อนบายบาย
อ่ะ ขอบคุณมากบ๊ายบายเจอกันครับ
กระเทยแคะครับ